พลอยนั่งดูละครอย่างเพลิดเพลินอยู่นาน แต่แล้วก็เกิดมีความรู้สึกแปลกด้วยสัญชาตญาณว่ามีใครคนหนึ่งจ้องมองดูตนอยู่ข้างหลัง รู้สึกหลังเย็นอยู่วับวาบตั้งแต่ท้ายทอยลงมา และเมื่อเห็นผิดสังเกตพลอยก็เหลียวไปดู ตาของพลอยก็ไปสบเข้ากับสายตาอีกคู่หนึ่งซึ่งจ้องดูพลอยด้วยความสนใจเป็นอย่างยิ่ง เจ้าของสายตาคู่นั้นเป็นบุรุษร่างใหญ่ ผิวขาว อายุราวๆ25 สังเกตดูจากการแต่งกายพลอยก็รู้ได้ว่าเป็นมหาดเล็กหลวง ถ้าจะว่าไปแล้วชายคนนั้นก็นับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่หน้าตาดี แต่พลอยก็ไม่ได้สนใจในข้อนั้น สิ่งแรกที่รู้ตัวก็คือนึกรำคาญ พลอยเหลียวไปดูด้วยสีหน้าที่บอกชัดว่ารำคาญอีกครั้งหนึ่งแต่สายตานั้นก็ไม่ได้ลดลง แต่เพิ่มแววเป็นยิ้มเข้าไปอีก ซึ่งทำให้พลอยนึกโมโหสะบัดหน้ากลับมาทันที ความรู้สึกที่ว่าตนกลายเป็นเป้าแห่งสายตานั้นทำให้พลอยหมดสนุก แต่เมื่อเห็นคุณเชยกับช้อยยังเพลินดูละครอยู่ พลอยก็ไม่กล้าที่จะชวนกลับต้องอดทนดูอยู่จนละครเลิก และตอนขากลับพลอยก็รู้ทั้งที่ไม่ได้เหลียวไปดู ว่าชายคนนั้นเดินตามดูตัวมาตลอดจนเกือบจะถึงประตูย่ำค่ำอันเป็นเขตพระราชฐานชั้นใน คืนนั้นพลอยไม่สบายใจนอนกระสับกระส่ายตลอดคืน ตามธรรมดาเวลาเข้านอนพลอยมักจะหลับทันทีตามประสาคนในวัยหนุ่มสาว บางครั้งก็หลับตานึกถึงพี่เนื่องแล้วก็หลับ แต่คืนนี้จะเป็นเวรกรรมอย่างไรพลอยก็บอกไม่ถูกแต่พอหลับตาลงทีใด ก็ได้เห็นแววตาและใบหน้ายิ้มยิ้มของชายคนนั้นพยายามขับไล่ด้วยวิธีนึกถึงเรื่องอื่นอย่างไรก็ไม่สำเร็จ พรหมลิขิตเกิดขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ฟัง นี่เองนะคะที่โบราณเรียกว่าพรหมลิขิต คุณเปรมปรากฏตัวแล้วในช่วงสัก1 ใน 3ของแผ่นดินที่1เชื่อไหมคะในฐานะคนอ่าน ตอนนั้นเนี่ยพลอยยังเป็นแฟนกับพี่เนื่องอยู่พี่เนื่องไปอยู่นครสวรรค์แล้วอย่างที่เล่าในตอนที่แล้วนะคะ ยังไม่ได้ไปมีเมีย เราเองเนี่ยเรากลับเชียร์คุณเปรม จะเป็นเพราะว่ารู้ว่าพระเอกเป็นคุณเปรมหรือเปล่าอันนี้จำไม่ได้เพราะว่าก็เคยอ่านหนังสือตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นพระเอกแต่มันมีความรู้สึกว่ามันคู่ควร นี่คือชั้นเชิงของการเขียนหนังสือในระดับที่เขาเรียกว่าวิทยายุทธขั้นสูงค่ะ ผู้เขียนไม่ได้เฉลยแต่หมากที่วางแล้วทำให้คนดูคนฟัง รู้สึกลุ้นไปได้ตามว่าเอ้ยตกลงมันยังไงและเดี๋ยวคุณเปรม จะเข้าหาตัวพลอยได้ยังไงในขณะที่ใจสาวเจ้าเนี่ยยังไม่มาเลยแล้วสาวเจ้าดันเป็นแบบหญิง conservative ด้วยนะคะหาอ่านได้ในสี่แผ่นดินค่ะความงดงามเยอะแยะเกิดขึ้น มาดูกันต่อ คุณเปรมมาเจอพลอยครั้งแรกก็เป็นว่าอย่างที่บอกศพ พักเธอศพพักนางนวลน้องปักเข้ากลางหัวใจคุณเปรมไม่หยุดยั้งรู้แน่ว่าอันนี้คือผู้หญิงที่ฉันต้องการไปเป็นแม่ศรีเรือนแน่นอนคุณเปรมเข้าทางผู้ใหญ่เพราะรู้ว่าเข้าทางพลอยไม่สำเร็จตอนนั้นพลอยยังเป็นแฟนกับพี่เนื่องอยู่ ไม่ว่าจะมีของกำนันอะไรเข้าทาง เริ่มจากเข้าทางพี่ชายพลอยก่อนคือพ่อเพิ่มเป็นพ่อสื่อไกลๆ ให้คุณอามาเข้าทางคุณสายซึ่งเป็นเพื่อนกันกับคุณอาของคุณเปรมซึ่งเคยเป็นข้าหลวงในวังเหมือนกันนู่นนี่นู่นนี่เอาของมาถวายเสด็จแสดงถึงความรักจริงของผู้ชายสมัยก่อนเขาจีบกันโดยไม่เห็นตัวนะคะ ฝ่ายหญิงอันนี้ถือว่าทันสมัยแล้วนะ ไม่ได้คลุมถุงชนนะคะคุณเปรมกับแม่พลอยเนี่ยแม่พลอยรู้อยู่แล้วว่าคุณเปรมชอบตั้งแต่ตอนนี้แล้วถัดจากนั้นไปแม่พลอยอกหักพี่เนื่องไปมีเมียซะแล้วแต่คุณเปรมรักจริง พลอยไม่สนใจเลยนู่นนี่ หมดจากพี่เนื่องก็ยังคิดอยู่ว่าฉันก็จะรับใช้ เสด็จอย่างเงี้ยไปจนกว่าชีวาจะหาไม่ แต่คุณเปรม ตั้งใจจริงมุ่งรักจริงหวังแต่งว่างั้นเถอะพยายามทุกวิถีทางจนผู้ใหญ่ทุกฝ่ายของพลอยเนี่ย เห็นด้วยว่า ชายคนนี้หนึ่ง จะเป็นฐานะอะไรก็ไม่ทำให้คนของเรา ลำบากแน่ต่อให้มีอีก10เมีย พลอยก็จะอยู่อย่างสบายสองถ้าจะรักจริงหวังแต่งถึงทุ่มเทขนาดนี้เป็นแรมเดือนนะคะเป็นร่วมปีทีเดียว ถือว่าสมัยก่อนนานแล้วนะคะกับฝ่ายหญิงที่ไม่สนใจเลยคุณเปรมก็ขอพลอยแต่งงานนะคะพลอยก็ว่าง่ายตามผู้ใหญ่ ความเป็นแม่พลอยตามที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ท่านบอกเอาไว้แม่พลอยเป็นคนหัวอ่อนเป็นคนว่าง่ายจริงๆแล้วท่านบอกเอาไว้ด้วยว่าแม่พลอยนั้นเฉยนะคะเป็นผู้หญิงที่ไม่มีสิทธิ์มีเสียงผู้ใหญ่ว่าอะไรทำตามนั้น มันไม่อาจหรอกมันไม่ถูกใจ กับ ผู้หญิงปัจจุบันแน่นอน เพราะฉะนั้นสี่แผ่นดินเลยอาจจะยังไม่ได้เกิดมาคะในขณะที่เอื้อยรออยู่เพราะมันไม่สามารถดัดแปลงบทประพันธ์ให้แม่พลอยทวิตกลับมามีปากมีเสียงได้เพราะว่ามันเป็นละครอิงประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะมันก็ต้องเดินตามประวัติศาสตร์ตามนั้น ก็ว่าไปตามนั้น แม่พลอย ยอมแต่งงานเพราะมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ถวายตัวแล้วเป็นข้าของเสด็จเสด็จเห็นดีก็เห็นดีด้วยเชื่อผู้ใหญ่นะคะพ่อเห็นดีก็เห็นดีด้วย ก่อนแม่พลอยไปแต่งงาน เช่นกันก็คือเขาเรียกว่าต้องลาผู้ใหญ่ ก็ลาออกจากตำหนักนะคะสิ่งที่เสด็จสอนแม่พลอย เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความคิดของผู้เขียนแต่ท่านถ่ายทอดออกมาในบทของเสด็จเสด็จถือว่าเป็นใครเอ่ยถือว่าเป็น ตัวแทน นี่คือเอ้ยวิเคราะห์นะเป็นตัวแทนของผู้เขียนนั่นแหละตัวแทนความคิดความอ่านของท่านที่มองว่าผู้หญิง เมื่อไปแต่งงานกับสามีที่เป็นข้าราชการควรปฏิบัติตัวอย่างไรซึ่งเอื้อยคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ ดีงามค่ะไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน เมื่อเราทำหน้าที่เป็นภรรยา สิ่งนี้คือสิ่งที่เราควรทำลองฟังดูนะคะว่าเสด็จสอนพลอยว่าอย่างไร เจ้าจะได้ผัวเป็นข้าราชการ เสด็จรับสั่งต่อ เจ้าจึงต้องถือว่าต่อไปเจ้าก็จะเป็นคนในราชการเหมือนกัน เจ้าต้องคอยดูแลรักษาหน้าที่ภรรยาที่ดี ปรนนิบัติลูกผัวให้มีความสุข คอยดูแลเอาใจให้เขารุ่งเรืองต่อไป อย่าให้เสียราชการได้ สิ่งใดที่ควรห้ามควรเตือนก็ต้องเตือน สิ่งใดที่ควรหนุนก็ต้องหนุน สำหรับตัวเจ้าเองก็ต้องระมัดระวังรักษาตัวให้ดี ทั้งอดออมทั้งกายและใจ จงประพฤติเฉพาะสิ่งที่ควร สิ่งใดที่ควรเว้นก็ต้องเว้น จงคิดถึงผัวและฐานะวงตระกูลของเขาก่อนความสุขสบายของตัว เป็นยังไงคะ อย่าเพิ่งค้านเอื้อยค่ะ ฟังดูเนี่ยบางคนอาจจะโอ้ยเรื่องอะไรอันนี้มันสมัยศักดินาผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลังตีความดีๆค่ะ อันนี้ท่านผู้เขียนท่านผู้ประพันธ์ไม่ได้บอกว่าผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลัง เอื้อยว่าสิ่งนี้ที่เสด็จสอนพลอยเป็นสิ่งที่ ผู้หญิงคนหนึ่งเอื้อยใช้คำว่าในโลก ควรจะเป็นเมื่อตัวเองคิดมีครอบครัวค่ะ ไม่ได้ตามใจผัวตะพึดตะพือสิ่งที่เสด็จสอน สิ่งใดควรห้ามควรเตือนก็ต้องเตือนสิ่งใดควรหนุนก็ต้องหนุน อันนี้คือเรื่องปกติไหมคะ เราเป็นครอบครัวเดียวกัน เมื่อเราตัดสินใจที่จะเลือก ผู้ชายคนนี้เป็นคู่ชีวิตไม่เกี่ยวกับเรื่องความคิดเท่าเทียมอันนี้มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเธอกับฉันเราต้องมาคุยกันเวลามีปัญหาไม่ใช่เธอสั่งอะไรแล้วฉันทำตามทุกอย่างคนละเรื่องแต่สิ่งที่เสด็จสอนเมื่อไหร่ที่สามีเราไปทำสิ่งไม่ดีไม่ควร เราต้องไม่เงียบเราต้องไม่เอออถ้าเป็นภรรยาที่ดีก็ต้องเตือนไม่คล้อยตามในสิ่งไม่ดีที่สามีทำ สิ่งใดควรหนุนก็ต้องหนุนอะไรที่ส่งเสริม ให้สามีเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ได้การหนุนในที่นี้เอ้ยเข้าใจว่าท่านไม่ได้หมายความว่ายกยอปอปั้นหรือไปอวยสามีให้ใครฟังแต่หมายความว่าทำตัวเอง ให้ไม่เป็นที่เสื่อมเสียกับวงตระกูล ไม่เป็นที่หนักใจเพื่อให้สามีเดินหน้าทำงานได้เต็มที่ในฐานะหัวหน้าครอบครัว เหล่านี้ค่ะเป็นอะไรที่ ถูกต้องและดีงามอย่างที่เอ้ยบอกอ่านและตีความดีๆอันนี้ไม่ใช่ผู้หญิงช้างเท้าหลังนะคะแต่เป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนเมื่อแต่งงานในยุคสมัยไหนควรจะทำอย่างยิ่งสิ่งใดควรเว้นก็ต้องเว้นคิดถึงผัวฐานะวงตระกูลของเขา รวมถึงบวกไปก็ได้แล้ววงตระกูลของเราเองด้วยก่อนความสุขสบายของตัว เหล่านี้คือสิ่งที่ อ่านจากหนังสือแล้วได้มากกว่าหนังสือจากสี่แผ่นดินค่ะ อยากรู้ไหม พลอยแต่งงานแล้วเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวลองฟังนะคะ ผู้ประพันธ์บอกเอาไว้อย่างนี้นี่คือวิถีของผู้หญิงไทยโบราณที่แต่งงานนะคะ3 วันแรกของชีวิตแต่งงานพลอยไม่ได้ไปไหนนอกจากไปที่บ้านคลองบางหลวงอย่างเงียบๆพร้อมกับคุณเปรมเพื่อนำผ้าไปไหว้กระดูกบรรพบุรุษในห้องพระที่ตึกเจ้าคุณพ่อและไหว้เจ้าคุณพ่อผู้ซึ่งรับไหว้ด้วยนาฬิกาพกสำหรับคุณเปรมและแหวนอีกวงหนึ่งสำหรับพลอย คุณอุ่นออกมานั่งคอยรับไหว้อยู่ข้างหลังเจ้าคุณพ่อด้วยสีหน้าไม่ปกติ พลอยทราบภายหลังว่าเจ้าคุณพ่อบังคับให้ออกมาและรับไหว้พลอยด้วยแหวนปลอกมีดฝังเพชรซีกเม็ดเล็กๆอย่างเสียไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ยังมีมายันปัจจุบัน นั่นก็คือหลายบ้านคงเป็นนะคะไม่ว่าจะเป็นประเพณีไทยจีนหรือประเพณีไทยเมื่อออกเรือนใหม่ๆเราก็จะตะเวนใช่ไหมคะไปไหว้ผู้ใหญ่ สำหรับบ้านที่เกิดท่านไม่ได้ไปร่วมในงานถ้าร่วมในงานเราเลยใช่ไหมคะเราก็จะมีแบบว่าของไหว้ท่านเป็นผู้ใหญ่เป็นรายคนไปที่เป็นผู้ใหญ่ที่นับถือของฝ่ายหญิงและฝ่ายชายแต่สมัยก่อนนะคะการแต่งงานอันนี้พลอยก็จะไปอันนี้คือบรรยายถึงไปบ้านพลอยแต่ที่ไปไหว้ผู้ใหญ่ของคุณเปรมก็มีด้วยเหมือนกัน นี่ก็คือประเพณีที่สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะคะเมื่อกี้ที่พูดถึงคุณอุ่นก็ที่บอกเอาไว้ คุณอุ่นคือพี่สาวต่างมารดาของพลอยของเมียใหญ่ของพ่อซึ่งเกลียดแม่แช่มแม่ของพลอยมากเพราะถือว่าเป็นเหตุที่ทำให้ แม่ตัวเองนั้นพ่อหมดรักแม่รวมถึงเกลียดมายังลูกสาวก็คือพลอยด้วย แต่ตอนหลังด้วยความดีของพลอยนะคะคุณอุ่นก็มาอยู่กับพลอยจนชีวิตหาไม่อีกเช่นกัน มีความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งที่บรรยายถึงตัวละครเอกตัวนี้ว่าเขาประเพณีเดิมผู้หญิงเนาะก็รักใครถึงวันแต่งงานถึงจะเป็นของคนนั้น นี่คือสิ่งที่ ผู้ประพันธ์เขียนไม่ได้อะแล้วเราก็รู้สึกว่า จะเขียนวิธีไหนนะถึงจะเข้าใจแบบที่ท่านเขียนท่านกำลังอธิบายให้ฟังนะคะว่าคุณพลอยหลังจากที่ผ่านคืนเข้าหอไปนั้นพลอยเขารู้สึกอย่างไรนะคะท่านเขียนแบบนี้ หลังจากนั้นพลอยอยู่เงียบๆบนตึกสองคนกับคุณเปรมไม่ได้โผล่ไปไหนอยู่ 3-4 วัน ความรู้สึกอย่างหนึ่งที่ไม่เคยมีก็เกิดขึ้นในใจ พลอยไม่ยอมรับว่าความรู้สึกนั้นเป็นความรักเพราะไม่เหมือนกับความรักที่มีมาครั้งหนึ่งในกาลก่อน แต่ความรู้สึกที่เกิดใหม่นั้นเป็นของแน่นอน ไม่มีวันจะเปลี่ยนแปลงหรือหวั่นไหวไปได้ คือรู้สึกว่าคุณเปรมนั้นเป็นเจ้าของของตน เป็นหลักที่ตนจะต้องยึดมั่นไว้ในชีวิตนี้ไม่มีวันที่จะผละออกได้ นอกจากคุณเปรมจะไม่ต้องการตนอีกต่อไป แม่พลอยของเรานะคะแต่ขอนิดนึงถ้าเป็นยุคนี้ประโยคท้าย <laughs> ไอ้ที่ว่าคุณเปรมจะไม่ต้องการตนอีกต่อไปเนี่ย ผู้หญิง2021ค่ะแม่พลอยคงจะต้องขอคิดเองด้วยบ้างแล้วเหมือนกันว่าถ้าเธอไม่ดีฉันก็จะตัดสินใจเองว่าฉันจะต้องการเธอหรือไม่เหมือนกันนะ <laughs> นะคะก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยเพราะว่าสิ่งแวดล้อมสังคมมันเปลี่ยนไป นี่คือสิ่งที่ ท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์บรรยายความรู้สึกของพลอย เอาง่ายๆก็คือหลังจากคืนส่งตัวเข้าหอนั่นเอง มันเป็นความรู้สึกของผู้หญิงที่เพิ่งรู้ใช้ชีวิตฉันผัวเมีย มันมีความรู้สึกใกล้ชิดทั้งทางกายและทางใจเพราะนั้นพลอยก็เลยมีความรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ต้องยึดมั่นประมาณว่าฉันเป็นของเธอแล้วและนี่คือสิ่งที่มันเป็นสูงสุดในชีวิตผู้หญิงในความรู้สึกพลอยอะค่ะเพราะฉะนั้นพลอยจะยึดอยู่กับตรงนี้พลอยยึดถึงแม้กระทั่งว่าต่อให้คุณเปรมอยากจะไปมีอีหนูเล็กๆพลอยก็ไม่ติดอะไรพลอยทำใจได้คือนี่คือตัวอย่างของว่าที่เมียหลวงของพลอยนะคะซึ่งก็หลายคนก็ไม่ได้ว่าเห็นด้วยแต่พลอยรู้สึกได้ถึงขนาดนั้น ถ้าอันนี้คือความสุขของสามีและสามีก็ยังให้ฉันเป็นเมียเอกอะไม่ได้ไล่ฉันไป พลอยรู้สึกได้ขนาดนั้นจนแม้กระทั่งคุณเปรมเองเนี่ยบอกไม่เคยเจอใครเลยและคุณเปรมก็บอกว่าฉันก็ไม่มีวันจะมีใครนอกจากแม่พลอยคนเดียวแม่พลอยดีซะจนฉันไม่กล้าไปมีใครได้ นะคะนี่คือความรักของคุณพลอยกับคุณเปรมเรื่องราวถ่ายทอดผ่านตัวเอกผู้หญิงคนนี้รู้เรื่องชีวิตในวังมากมายไก่กองจากเล่มแรกที่จะหนาปึกเลยหนาที่สุดนะคะประมาณ500กว่าหน้าแล้วก็จะมีเล่ม2 3 4ตามรัชกาลเลย6 7 8อีก3เล่มก็จะบางๆลงมาหน่อยแต่ครบอรรถรสหมดค่ะ อันนี้คือจบเล่มหนึ่งในคลิปนี้คลิปที่3เดี๋ยวอีก3เล่มจะมาต่อให้อีก2คลิปมาดูว่าเมื่อพลอยแต่งงานชีวิตมีลูกแล้วอะไรบ้างที่ถ่ายทอดออกมาในสี่แผ่นดิน เป็นเรื่องในวังที่ไม่เคยรู้ก็ยังจะมีรู้ต่อนะคะถึงพลอยออกจากวังแล้วเดี๋ยวเอ้ยจะเอาเป็นเกร็ดมาเล่าในคลิปหน้าอีกรวมถึงอย่างที่บอกว่าสี่แผ่นดินให้มากกว่าความเป็นประวัติศาสตร์ ให้สังคมประเพณีขนบและความเป็นไทยที่เราควรภูมิใจอย่างยิ่งค่ะของดีของเรามีมาตั้งแต่รากเหง้า อะไรดำรงไว้เราควรมีไว้อะไรเอามาแล้วมาปรับให้เป็นความภาคภูมิไทยก็ควรจะทำ นะคะ ง่ายๆนิดเดียวไม่สลับซับซ้อนอะไรเลย ตอนนี้แม่พลอยอยู่ถึงรัชกาลที่ 8 แต่เราต่อมาแล้วอีก2รัชกาลนะคะ เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยค่ะแต่ความงดงามหนังสือเล่มนี้ก็ยังทำให้ตัวเอื้อยเองอ่านเมื่อไหร่ก็ยังชื่นใจเหมือนได้พักผ่อน เอาละค่ะคลิปหน้ามาดูแม่พลอยกับลูกทั้ง4ของตัวเองนะคะกดติดตามได้เลยนะคะมากกว่าหนังสือค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ